ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
การฝึกสติด้วยการดูรู้สึกลมหายใจเข้าออกด้วยการนั่งหลับตาคือวิธีฝึกให้ได้สมาธิแน่วแน่เบื้องต้น ถึงขั้นปฐมฌานใช่หรือไม่ขอรับ
ฝึกสติด้วยการดูลมหายใจเนี่ยก็ยังไม่เป็นสติที่สมบูรณ์เพราะมันยังไปดูมันยังเป็นสมาธิแก่ๆอยู่ เพราะว่าเหตุผลก็เพราะอะไรก็เพราะว่าอารมณ์ ของสมถะเนี่ยหนึ่งในสมถะอารมณ์ก็คืออานาปานสติกรรมฐาน ทำได้สูงสุดก็เป็นแค่ สมาบัติ8ในสมถะภาวนา ก็ยังถือว่าเป็นสมาธิแก่ๆอยู่คือยัง มีส่วนผสมของสมาธิมากและเข้มข้นมากกว่าการมีสติ ซึ่งจะต่างจากอริยบทบัพพะสัมปชัญญบัพนวสีธิกากถาบัพพะหรือกายคตานุสติเช่นดูความเป็นไปภายในกายดูโครงกระดูกอย่างนี้ใช้สติล้วนๆใช้กระบวนการสติดูอริยบทยืนเดินนั่งนอนอย่างนี้ใช้สติล้วนๆใช้ตัวรู้ล้วนๆแต่ถ้าดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกมันเป็นการเพ่งอารมณ์ สั่งสม เก็บเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลเก็บตัวเลขไปเรื่อยๆเก็บสแปร์ไปเรื่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตมันเข้มข้นตั้งมั่น ก็ได้อารมณ์ฌาน1 2 3 4 5จนถึงสมาบัติ8งั้นถ้าเราจะพัฒนาให้เป็นวิปัสสนาก็อย่าสูงถึงขั้นสมาบัติ8เอาแค่ อารมณ์ฌาน4แล้วก็ถอยลงมาอธิษฐานจิตพิจารณาความเป็นไปในอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็จะเป็นวิปัสสนาได้ จบ
สาธุเจ้าค่ะ